Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his
สวัสดีค่ะ
เราค่ะ
น้องวาค่ะ เอาว่าหนูค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ นี่เพื่อนๆรู้ป่ะ นี่คืออะไร เป็นบ้าน
นี่ก็คือบ้านบาร์บี้นั่นเองค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆเขาก็จะมีตุ๊กตามาให้3ตัวเลยนะคะ พอดีเรา3คนเลยค่ะจะได้ไม่แย่งกันนะคะ
ใช่ครบเลยไม่แย่งกันแน่นอนค่ะเพื่อนๆนี่นะคะเพื่อนๆแล้วข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ นี่เลย นี่นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นวิธีทำนะคะ นี่มีประมาณ7และอันนี้ก็จะเป็นรุ่นบ้านบาร์บี้นะคะนี่ทั้งหมดนี้ อันนี้ของน้องว่าเป็นรุ่นนี้นะคะเพื่อนๆนี่เลย มีบาร์บี้ให้3ตัวมาเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะคะ ว่าพวกเราจะประกอบสำเร็จกันไหม มางั้นเพื่อนๆคะงั้นเรามาประกอบกันเลยมา
น่ารักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆมี3ตัวครบพอดีเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ
พอแกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีของออกมาแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆอ่ะว้าย น้องวีว่าจะนั่งจักรยานจิ๋วอันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนที่แบบว่าต่อนะคะเพื่อนๆส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่าหมุดเอาไว้เสียบอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นบาร์บี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกแผ่นนะคะแผ่น โหน้องวิว่าเอาเก้าอี้นะคะงั้นเรามาเริ่มประกอบเลยนะขั้นแรกนะคะ ให้เอาแผ่นก่อนนะพี่ว่าเราต้องเอาแผ่นในตัวบาร์บี้ก่อนนะคะ ย้ายสถานที่ไปก่อนนะคะเพื่อนๆเนื่องจากฝนตกค่ะก็เลยต้องย้ายเข้ามาถ่ายในบ้านนะคะเดี๋ยวน้องวาก็จะมาประกอบชั้น2แล้วนะคะตอนนี้ประกอบมาได้สักพักแล้วค่ะ ว้าว ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะเพื่อนๆดูสิ พี่ว่าเดี๋ยวอันนี้มันต้องใส่โครงมันก่อนแป๊บนึง ในที่สุดพวกเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็หลังใหญ่มากๆเลย
ใหญ่จริงๆโหใหญ่อยู่กันบาร์บี้อยู่กันแค่2คนบ้านหลังใหญ่มาก บ้านเขาก็จะสไตล์หวานแหววโรแมนติกนะคะสวยมากเลยอ่ะ
แล้ววันนี้เราก็เลยถือโโอกาสหยิบตุ๊กตาที่เราสะสมไว้มาเล่นกับบ้านหลังใหญ่หลังนี้นะคะ
นี่เลยน้องวีว่า เล่นอยู่เลยนะคะ
นี่ฟอร่า เธอได้ยินข่าวเกี่ยวกับงานของเจ้าหญิงสเตล่าไหม ใช่ฉันก็ได้ข่าวแต่ฉันจะไปร่วมงานเลี้ยงตอนกลางคืนนี้งั้นฉันไปด้วย
งั้นเรารีบไปที่บ้านสเตล่ากัน
โอเคไป นี่เราถึงบ้านสเตล่าแล้วเธอกดกิ่งสิ
โอเครอแป๊บนึงนะ ไปเร็วสเตล่านี่เธอยังไม่แต่งตัวอีกหรอเนี่ยเดี๋ยวพวกฉันอาจจะแต่งตัวให้พวกเธอสองคนนะเจ้าหญิงสเตล่ากับเจ้าหญิงโบ สวยไหม โหก็ฉันออกแบบมันก็ต้องสวยอยู่แล้วละย่าสเต
นี่พวกเธอแต่งตัวเสร็จยังจ๊ะ
ล่า เสร็จแล้วนี่สวยไหม
ว้าวสวยมากเลย
งั้นเราขึ้นไปเต้นรำกันเถอะใช่งานอยู่ข้างบนตามฉันมาเลย
โอ้ยเต้นรำสนุกดีจังเลย
สนุกมากเลยใช่ปะ
ใช่ งั้นครั้งหน้าเธอมีงานนี้ใหม่นะ ฉันจะมาอีก แต่วันนี้ดึกแล้ว ฉันต้องกลับแล้วล่ะ บ๊ายบาย
อ้าวบ๊ายบายจ้า
เพื่อนๆนะอย่าลืมกดติดตามให้น้องด้วยว่าด้วยค่ะตาโปโหพัดตอนค่ะบ๊ายบาย
น้องวาค่ะวันนี้ช่อง Wow Sister Toy จะมีการจัดกิจกรรมแจกสกูชี่ กะโหลสองด้วยอันนี้ก็จะเป็นกลิ่น หมากฝรั่ง สโลมากอันนี้เป็นไซส์บิ๊ก ใหญ่ค่ะ